เฮ้ยโย่สวัสดีครับแก๊งแก๊งวันนี้จะประกอบ
Custom คันนี้นะครับผม
BMX คันใหม่ให้ดูนะฮะ
ไฟไบ
บอกได้เลยอย่างเฟี้ยวอย่างเต็ม มา พร้อมกับการสอนประกอบ BMX แบบเต็มรูปแบบ
Signature D1 Smiley เราขออัดให้มันเข้าทรงก่อน
บอกได้เลยเว้ยน้องๆ
อัดตามเหลี่ยมนะเว้ย
ถ้าประกอบไม่เป็นดูคลิปนี้เป็นแน่นอน มาลุยไปด้วยกันเว้ยแก๊งแก๊ง
คำเตือน การปั่น BMX ผาดโผนในคลิปนี้ เป็นการกระทำที่เสี่ยงอันตราย แสดงโดยสตันท์แมนมืออาชีพ เป็นความสามารถเฉพาะตัว น้องๆ หนูๆ ที่ดูอยู่ ห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด เพราะล้มแล้วมันเจ็บ ไม่เหมาะกับคนโลกสวย feel เด็กเมกาเข้าใจเปล่า จอบอก
เฮ้ยโย่ what up แก๊งแก๊ง กูนัดโลนะครับน้องๆ เปิดคลิปใหม่นะจ๊ะ Rolls Channel วันนี้ก็ มาประกอบรถใหม่ แต่ไม่ใช่ใหม่ของผมนะครับ ใหม่ของชาวแก๊ง รุ่นพี่ที่พิโลกนี่แหละนะ ไปดูกันว่ามันจะเต็มขนาดไหน สุดจัดแน่นอนว่าคันนี้ full chromo full ทุกอย่าง เพราะมันเป็นของแต่งนะจ๊ะ น้องๆ อยู่ในกล่องเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วบอกก่อนนะว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายแบบ close up เท่ๆ เอา GoPro ติดอก แล้วก็จะสอนประกอบไปด้วยในตัว เนาะเพราะว่ามีคนถามกันมาหลายปีแล้ว <laughs> ไม่ได้ทำสักทีเนาะก็เหมือนประกอบไปด้วยแล้วกัน ให้ดูเนาะว่าเซ็ตรถเป็นยังไงประกอบ BMX 1คันมันใช้เวลานานไหมอะไรอย่างเงี้ยไลฟ์ใน Facebook ด้วยเนาะ Facebook Fanpage Rolls Channel เนาะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ ใน Facebook ให้ด้วยแล้วกันเนาะ สวัสดีครับแก๊งแก๊งนี่เลยยาวเราเลียวกันเลยนะ นี่ครับเป็นไง เฟรม Signature D1 Smiley 20.6 เห็นป่ะในกล้องใน GoPro เห็นป่ะ เพราะว่าตรงนี้แม่งไลฟ์อยู่ด้วย อย่างสวย ขึ้นแท่นไว้ก่อน โอเค D1 ไม่ใส่เบรกนะครับ น้องๆ ดูเฟรมด้วยเป็นไง เอาเดี๋ยวค่อยมารีวิว close up กันที่หลังเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้ขอประกอบก่อน เดี๋ยว close up ให้ดูเท่ๆ แน่นอนนะครับ แก๊งๆ อ่ะ ถ่ายให้ดูโหเป็นไง เห็นปะใน GoPro เห็นเปล่าไม่รู้นะ ก็ลองดูเอา เฮ้ยเย็ดเข้มีที่แบบให้ตัดตะเกียบไว้นะ จะสูงอะไรเท่าไหร่ แต่พี่เซตให้อยู่แล้วครับน้องๆ ลองดู full chromoly แค่ตะเกียบก็6 ล้านแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ครับน้องๆ Animal front load ดึงแม่งเลย เออ USA เย็ดเปียด Animal Boy เราต้องมีจาระบี แต้มแม่งเข้าไปแล้วมือกูก็เปื้อนอีกสัตว์ อยากดูประกอบใช่ไหมได้จัดให้ ไม่รู้ว่าภาพในกล้องเป็นไงบ้างนะ พวก ไอ้ที่บีบีจะเข้า พวกลูกปืนจะเข้าไปอ่ะ เนี่ยนั่นแหละถ้าร่วงเนี่ยเรียบร้อยเลย พี่เขารู้เลย กูทำร่วง ใช้ของแต่งในไฟไบค์น่าจะใช้ฝาสูงอยู่ว่ะ ชโลมจระบีแล้วเรียบร้อย อ๋อก็ลองฝาขึ้นมาอีกที เป็นยังไง เอาพอดีกัน มันใส่ได้นะเว้ยน้องๆจระบีเพราะว่ามัน เอาให้มันลงไปแต่ตอนรัดมันไม่ไปอยู่แล้ว เยี่ยมแล้วเป็นไง เยเค ดีวอนสไมลี่ เราพออัดให้มันเข้าทรงก่อน อัดตามเหลี่ยมนะเว้ย สลับฟันปลากันอะ แต่อัดพอให้มันไอ้นี่ก่อน นะ พอให้มันแบบอยู่อะไม่ให้แบบร่วงบ้งขึ้นมา ไง เอนิมอล เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบโอ้โห เป็นไงน้องๆเห็นไหม เยสเค เบาจัดไอสัตว์เอ้ย อย่างเฟี้ยว สายเมกาจัดเป็นยังไง หลักอ่าน แอนิมอลนะครับผม พายวัตเทล ไผ่วัดทองเฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่มันจะใส่กันอย่างนี้เห็นไหมหกเหลี่ยมมันอยู่ข้างบน ล็อกไว้ ขันแบบพอไอ้นี่ก่อนนะ เขาเรียกว่าพอตึงๆมือตึงมืออีกอะ เป็นไงเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เมื่อกี้เรา ไอ้นี่ไว้แล้วนะครับเขาเรียกว่า รูปจาระบีไว้แล้ว นะ รูปเยอะก็ได้รูปบางก็ได้แล้วแต่เรา ก็เตรียมใส่ BB แล้วกันฉีกแม่งเลย ก็ต้องวัดก่อนว่าข้างในมันแบบมันพอดีกันไหมมันต้องอยู่ข้างในเนี่ยเข้าใจไหม พวกนี้ก็จะเป็นพวก แหวนรองกับฝาปิด แหวนรองมีไว้ เพื่อ ให้มัน ขาปั่นมันไม่โดนท้ายเฟรมตรงช่วงท้ายตรงนี้พอเข้าใจใช่ไหมไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าเนี่ยผมชี้ให้ดู ลองให้มันออกมานิดเดียว ถ้ามันพอเวลาตอนเราล้มอ่ะบางทีมันโดนเฟรมเว้ยขาปั่นอ่ะ นี่เป็นไงหลักการซะด้วยไอ้สัตว์เอ้ย มาที่ ขาปั่นนี่นะครับ Animal เป็นไง165 มิลมีบอกนะ R ขวา L ซ้ายอันนี้ขับขวาก็ต้องนี่ใบจาน ใส่อย่างนี้ เห็นไหม เฟี้ยวเห็นไหมเห็นว่ามันจะเข้าอย่างนี้พอดี22 มิลเพราะไม่ต้องลองใบจาน แกะ22นี่มันจะเข้าอย่างนี้ จระบีจระบีหน่อย ลืมนะครับรูปจระบีตลอดอาจจะตัดบ้างหรือไม่ตัดบ้างก็ดูด้วยนะฝากดูด้วยแล้วกันนี่ฮะพอดีกันเป๊ะเห็นไหม โบะเข้าไป อย่างนี้ใช่ไหมนี่ไอ้สีน้ำเงินน่ะไม่ต้องไปลบออกนะมันคือแบบการคาย สีเขาทาไว้กันคาย บางแบรนด์มันก็จะไม่มีตัวดูดมาให้นะมันจะใส่ตรงเนี้ยพี่ก็บอกไม่ถูกว่ะ ต้องคอยดู แต่พี่ทำให้ดูแล้วกันเผื่อจะ เข้าใจอันนี้พี่ใส่ทางขวาใช่ไหมนี่ก็เหลือใส่ทางซ้าย เนี่ยฮะมันจะมีตัวดูดเพื่ออะไรเพื่อให้ เนี่ยเห็นไหมเพื่อให้แกน สองฝั่งมันเท่ากันฝั่งใดฝั่งหนึ่งเยอะไปมันก็ไม่ดีมันอาจจะทำให้ลูดได้บางทีมันจับแค่นี้เองฝั่งนี้จับแค่นี้แล้วมันเป็นด้านปั่นน้องๆเข้าใจใช่ไหมครับ มันต้องให้พอๆกันด้วยให้มันเหลือบเท่าๆกันเนาะ พี่ทำให้ดู ยังชนเห็นไหม ชนก็ใส่ไปอีก ไปไหนล่ะ กะดูชนไหม โอเค3ตัวกำลังดูดี กำลังเฟี้ยวกำลังเฟี้ยวโอเคอันนี้ตอนใส่แม่ง ต้องให้เป๊ะละ อย่าไปห่วงมันน่าจะระบี เพราะว่ามันอยู่กับเรายันรถแม่งขายทิ้งอะ <laughs> อยู่ข้างในเพราะว่าตอนเวลา service หรือตอนอะไรตอนถอดแล้วมันจะง่ายๆเว้ยสนิมก็จะไม่ขึ้น อย่าไปห่วงมันจะระบีใส่ๆเข้าไป พยายามเล็งเห็นไหมพยายามเล็งให้แม่งตรงกันเห็นไหมในกล้องเห็นไหม ตรงไหมก็น่าจะตรงอยู่แหละ ใส่ไว้อย่างนั้นก็ต้องกันเกลียว มันหวานกันมันฝืดอะไรอย่างเงี้ย นี่เห็นปะตัวดูด ใส่ปุ๊บมันก็จะบิดแล้วมันจะเข้าไปข้างในเว้ยให้มันจะง่ายเห็นไหม เห็นไหมมันจะค่อยๆเข้าไปเห็นไหมน้องๆแล้วเดี๋ยวพี่บอกวิธีว่าทำไงให้มันเหมือนแบบให้มันเท่ากันกับฝั่งนู้นแล้วก็ต้องมาถอดดูตัวดูด ถ้าบางอย่างมันไม่มีตัวดูดให้ ก็ต้องใช้ skill ละ อันนี้ก็แกะออกกะดูเห็นไหมเราเห็นไหมในกล้องรู้เห็นป่ะนะก็เกือบครึ่งเราดูกะไว้เราไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนี้ต้องดึงมาหน่อยนึงเพราะฝั่งนู้นมันเข้าไปเกินละเห็นป่ะ ก็ต้อง นี่นะครับแนะนำนะครับซื้อกับคนที่เป็นนะครับน้องๆนี่แอบขายโร BMX นะครับใครสนใจ เปี้ยงนี่นะ พร้อมจัดพร้อมเสิร์ฟ 15,900 นะครับผมถ้าใครงบไม่ถึงขนาดนี้นะฮะย้ำไว้นะครับว่าโลก็จัดได้แต่งได้ขนาดนี้เหมือนกันนะครับ full chromoly full bearing นะฮะแล้วก็อัดไป เลยไม่ต้องกลัวเพราะอัดไปปุ๊บตรงนี้มันก็จะคลายออกเข้าใจไหม ดันไปอ่ะเหมือนเราดันไปฝั่งนู้นอ่ะ เดี๋ยวลองจับดิ ไม้ยางโอเค นี่ก็แค่ถอนออก แล้วไม่ต้องกลัวลูกปืนมันแตกเว้ยเพราะว่าเราใส่ เนี่ยที่กันลูกปืนข้างในไว้อยู่แล้วเพราะมันต้องมีอยู่แล้วเว้ยแก๊งๆเนี่ยมันเป็นการดึงแกนเว้ยให้มันเป็นจุดศูนย์ถ่วงให้มันเท่ากันอ่ะ Animal ก่อนจะใส่ก็หมุนๆหน่อยเพราะว่ามันยังไม่ได้ไอ้นี่ยังไม่ได้หมุนมาจระบีบางทีลูกปืนมันล็อกกันอยู่ นี่เราก็ใช้หกเหลี่ยมแม่งขันได้ โอเคเอาขันคร่าวๆไว้ก่อน อาจจะระบีไปแล้วก็นั่นแหละตามนั้นน้องๆลองดูเฟกแต่งของ Animal โซ่เป็น full link นะครับผมของ Animal ชุดล้อนี่ยังไม่ให้ดูเลยเป็นยังไง Animal โหน้องๆ Animal แค่ขอบล้อก็ 2,400 2,500 นะรวมดุมรวมอะไรก็มัน 5,000 มั้งดุมก็ 2,000 นิดๆอันนี้ล้อหลัง นี่ไงฟังเสียงด้วยเป็นไง Animal แกะเลยแล้วกันเนาะน้องๆเบาอยู่นะจ๊ะ เตรียมใส่ แกะมา โอเคมี2อัน โอ้โห แน่นหนา Animal ก็สวยเลยหลายๆคนถามว่าเพื่อความสวยความเท่นะครับน้องๆจบป่ะไอ้สัตว์บางคนแม่งถามงี้แม่งโกต้นตีน มาวาร์ปมาเริ่มจากล้อหน้าเขาใส่ยางไว้ก่อน เดี๋ยวก็วาร์ปอีกเพราะว่าน่าจะใส่กันเป็นอยู่แล้วมั้งยางเยิงไม่น่ายาก ที่สำคัญเราต้องมีที่งัดยางแบบ เป็นพลาสติกอะเห็นปะมันจะได้งัดยากงัดง่ายๆเพราะว่าไม่งั้นแบบขอบล้อแม่งพังหมด เห็นไหมไม่งั้นแม่งเป็นรอย ถ้าแบบใหม่ๆอย่างเงี้ยต้องใช้พลาสติกจะใช้แบบของมอไซค์ไม่ได้นะ เมื่อก่อนพี่ก็ใช้มอไซค์แต่มันต้องใช้แบบ เขาเรียกว่าไงหาอะไรมาลองไม่งั้นแบบ มันเป็นรอย เห็นไหม เข้าได้แล้วต้องใช้ skill ใช้เอาหัวเข้าก่อนแล้วค่อยๆเอายางเข้าไป ข้างใน นะจ๊ะน้องๆ แต่ต้องสูบยางไปสักหน่อยนึงนะ ไม่ใช่แบบมันไม่เหมือนมอไซค์เว้ย มันจะใส่ยากอ่ะค่อยๆอันนี้ค่อยๆบีบหัวแม่งลงเข้าไป ย้ำอีกทีนะครับ โร BMX สนใจทักมา Rolls Channel เพื่อนคุณ24 ชั่วโมงเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ถ้ามันแบบ ยางมันนุ่มมันก็ไม่ต้องงัดละ ฮะเหลือแค่สูบเสร็จหนึ่งล้อโอเคอีกล้อหนึ่งก็เหมือนกันเดี๋ยว warp เป็นไง warp นะเพราะมันทำเหมือนกันพี่ก็เลย warp เลยอันนี้ดุมหลัง นี่ครับ hub guard ของ ECAT อ่ะ นี่มันจะเป็น hub guard ที่อยู่ข้างนอกบันเบนนี่เอาออกมาสวยๆ อ่ะเริ่มเป็นคันแล้วใช่ไหม ชุดหน้าใช้ของนี่ครับซีนีมา ปิดตรงตะเกียบนี่ อย่างนี้ อย่างเจ๋งพี่ก็ใช้อยู่ตอนนั้นนะครับ อะแดปเตอร์ที่ต้องมีต้องใส่อยู่แล้ว นี่ฮะ ถ้าข้างหน้ามันจะเป็นแกนน้อยเว้ยงี้ไปดีกว่าฟึบ ฟึบ ไม่ต้องมีแหวนแล้วนะ ใช้ไปเลยอย่างนี้ นี่เห็นไหมมันจะออกมาข้างหน้าเห็นไหม ไม่รู้เห็นไหมนะเอาดูเอา เดี๋ยวมาดูว่า hub guard นี่มันใส่ยังไงบางคนงงนะฮะ เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับผมพัฒนาไปตามกาล เวลาตามยุคตามสมัยนะจ๊ะน้องๆเห็นไหมน้องๆมันจะอยู่ข้างนอกเว้ย กันดุมไว้ อ่ะครับน้องๆเป็นไงบ้าง โซ่นี้พี่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ามันนานหน่อย เนาะเดี๋ยวแม่งจะรำคาญกัน มันต้องมีที่ตัดโซ่อย่างนี้ มันถึงจะทำงานถึงจะไวขึ้นเฟี้ยวหน่อยอ่ะโอเคนี่ประมาณนี้เนาะก็เหลือแต่เซ็ตรถให้มันแบบแน่นขึ้นอ่ะเนี่ยพี่ใส่น็อตละ เห็นปะจากเมื่อกี้ที่ไม่ได้ใส่เป๊ก เปิ๊กใส่ครบอ่ะข้างบนเนี่ยเราก็แค่ใส่ bar end เข้าไป นี่ยางไม่สูบให้นะ มันมืดแล้วดิดูดิเห็นไหม นี่ใช้ไฟตรงนี้เอา พรุ่งนี้เดี๋ยวอาจจะมาทำต่อให้ดูนะ ยังไม่ปิดกล้องแล้วกันพรุ่งนี้อาจจะมาเซตต่อให้ดูเอาให้จบไหนๆทำขนาดนี้แล้ว อ่ะแวะมาโลนิดนึงนะครับน้องๆ เป็นยังไงพอเห็นไหม นี่สีเหลือง โร อย่างเฟี้ยวดูดุมดิ คลิปรีวิวพี่ทำไว้แล้วนะ ลองไปดูได้พี่ขึ้นไว้ให้ข้างบนเนี้ย เนี่ยเห็นไหมขาปั่นแต่งดุมแต่ง โอเคว่ากันพรุ่งนี้นะแก๊งๆขอบคุณมาก โยงแก๊งๆวันที่2นะครับผม Rolls Channel นะ กับ Fly Bike Custom คันนี้นะครับผม Fly Bike Signature D1 Smiley นะจ๊ะแก๊งๆเดี๋ยวรีวิวให้ดูเต็มๆอีกที เมื่อวานประกอบไปเรียบร้อยใช่ไหมวันนี้ก็จะเซตเอาให้แน่นหน่อยเนาะ พวกแฮนด์พวกล้อ แล้วก็ stem ชุด stem ตั้งคออะไรยังไง ก็ตามไปดูคลิปนี้เดี๋ยว GoPro ไว้ติดอกเหมือนเดิม ลุยไว้แก๊งๆอ่ะโอเคมาลุยกัน คลายออกก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปขันข้างบน จัดให้ตรงครับจัดให้ตรง อันเนี้ยคลายออกแล้วใช่ไหม ค่อยๆขันเข้า เห็นป่าวะมันจะย้อนแสงป่าวะ เดี๋ยวสูตรพี่ก็โหดูยางดิ สูตรพี่ก็จะดันดูดิว่ามันกึกกักกึกกักไหม เห็นเปล่าไม่รู้นะกล้อง นะลองดูอย่างเงี้ย ถ้ามันฝืดมันจะไม่กลับเว้ยแก๊งแก๊งเห็นปะ ยกไว้ ถ้ามันฝืดมันจะไม่กลับ มันไม่ยากหรอกเว้ยถ้ามึงตั้งใจทำอ่ะอยู่ดีๆแบบจะบอกว่า พี่ครับผมทำไม่เป็นมึงลองหรือยังอ่ะใครเขาเป็นตั้งแต่ ท้องพ่อท้องแม่ ถูกไหม เรื่องท่าจักรยานเหมือนกัน อันนี้คอนไปละ เรื่องท่าจักรยานเหมือนกันบางทีถามอ่ะ พี่ครับ ผมเล่นไม่ได้เลยมึงเล่นกี่วันกูฝึกกันเป็นเดือน ความพยายามไอ้หนุ่ม เอาละโอเค ก็ดูว่าคอนไหมอีกทีนึง โอเคอย่างเงี้ยอัดได้ละ ดูให้ตรง อย่าลืมนะคลายตัวล็อกตรงนี้ก่อน2ตัวล่างตรง stem เนี่ย ไม่ใช่อยู่ดีแม่งไปถอดอัดตรงนี้เลยอย่างเดียว fork cap ไปหมดฝาปิดตะเกียบพัง พังแล้วก็พี่ครับมันพังแล้วทำไง ของบางอย่างแม่งหายากนะเว้ย แล้วก็ตึงๆมือ พอตึงๆมือไป เอามีชาวแก๊งมาเว้ย ชาวแก๊งเห็นชาวแก๊งไหม เด็กน้อยสองหน่อ พอตึงๆมือ โอเค เป็นไงดูลองเล็ง เห็นไหม แต่ในเลนอาจจะวายไป พยายามให้ดูลองเล็งดูตะเกียบองศาตะเกียบกับตรงองศาแฮนด์อะพยายามให้มันตรงกันด้วย ตรงได้แล้วก็ ดันไปข้างหน้าได้นิดๆหน่อยๆเนาะแต่แล้วแต่สไตล์คนแต่ไม่แนะนำให้เอาเข้ามาข้างในมันไม่ work มันไม่ใช่ เวลาอัดของสิ่งไหนมึงเอามือมึงจับ ไม่งั้นไม่รู้ ว่าฝั่งไหนมันควรแน่นกว่ากัน เข้าใจไหม เดี๋ยวอัดตรงนั้นแน่นไปตรงนี้แน่นไปอยู่ดีมึงจับงี้เหรอ อัดแฮนด์จับแฮนด์งี้เหรอ ให้มันรู้ มือพยายามอยู่ตรงร่องพยายามวัดเนี่ยลูดไปลูดมาเนี่ยเฮ้ยมันตรงกันยังวะบนล่างอะไรเงี้ย พอเข้าใจไหม มันตรงกันยังวะบนล่าง พอให้มันตรงกันเสร็จแล้วค่อยอัดทะแยงมุมเป็นตัวเอกอย่างที่กูบอก มือลูบๆดูมือดันดู ซ้ายขวามันกินเข้ากันไหม นะ front load จะเช็คง่าย top load ก็ แล้วแต่ว่ะ อยู่ที่ skill ไม่ยากหรอกก็แค่ front load มันก็อยู่ข้างหน้า top load ก็อยู่ข้างบนไง พอได้แล้วก็อัด ตึงๆมือพอพวกนี้มันแข็งอยู่แล้ว ตึงๆมือพออัดบนอัดล่าง อัดเป็นตัว X แค่นี้พอโอเค พวกชุดตรงนี้ เซตไว้โอเคแล้ว เซตไว้เมื่อคืนละ ก็แค่ อัด เดี๋ยวนี้ย้ำนะถ้าดูตั้งแต่ต้นคลิปที่บอกไว้มันเดี๋ยวนี้มันเป็นน็อตแบบอลูแล้วเราก็แค่ นิดเดียวพอละกึก พอตึงๆมือเพราะว่าเดี๋ยวมันระเบิดไม่ได้ มันระเบิดก็คือเกลียวรูดไง เนี่ยตึงๆมือกึกกึกกึกพอละ แค่นี้แหละ แค่นี้พอ ว้า เห็นป่ะนี่ก็ จริงๆจะจับรถหงายง่ายสุดเว้ย ตึงๆมือเพราะเราอัดแล้วตึงๆมือพอ เป็นไง เป็นยังไง ขับขวา เป็นยังไงคลาสสิกพร้อม 20.6 ท้ายน่าจะ 12 นิดๆ Signature Devon Smiley นะครับ part เป็น Animal ยกลำเลย นะครับ ต้องทดสอบนะ bar spin เลยไหม โทษนะพี่ชาย <laughs> ต้องลอง ต้องให้โปรอย่างผมลองก่อน เป็นยังไง สุดยอด ต้อง test ก่อนส่งเดี๋ยวพี่เขาจะมาแล้วยังไม่ได้ close up เลย เป็นยังไงน้องๆอาจจะไม่เห็นหน้าพี่ แต่ก็บอกแล้วพี่จะสุดยอดปะล่ะน้องๆ bar spin โชว์ไปด้วยเป็นยังไง <laughs> พี่ยังไม่รู้นะแต่ก็ต้องทดสอบ โอเคเดี๋ยวไปเจอ close up กันได้เท่ไว้กับคันนี้ไปแกง เป็นไงแก๊งๆแจ่มไหมคันนี้70,000นะถ้าจัดชุดไทเทเนียมก็น่าจะมี8เนาะถ้างบไม่ถึงอย่างนี้ โร BMX ครับพร้อมจัดพร้อมเสิร์ฟมันไปต่อแบบนี้ได้หมดครับชุดลูกปืนก็เหมือนกันหมด เนาะเห็นป่ะเป็น integrate ฝังเหมือนกันชุด BB ชุดคอแต่ของผมจะเป็น top load ชุดดุมอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะโร BMX ไม่ได้สกรีนแต่ว่ามันเป็นแบริ่งครับไม่ใช่ female เป็นแกนนะของผม อันนี้ก็เหมือนกัน เป็น คาเซก นะจ๊ะของแลนก็ลองดูครับฝากไว้ด้วยโร BMX เนาะแต่ถ้าใครมีงบสนใจอยาก full แบบนี้จัดมา เดี๋ยวผมจัดให้นะครับแบบไฟบายคันนี้รอเจ้าของเขามารับ เนาะไม่รู้เขาสะดวกออกกล้องไหมแอบไปส่องเฟซเข้ามา เย็ดเข้ครับแลมโบสีเขียว ถึงว่าอยากได้เฟรมเขียวๆ โอเคพี่ชายผมจัดให้แล้วนะครับผม ยินดีที่ได้ร่วม งานกันเฮ้ยอะไรกูเนี่ยไปร่วมงานซะแล้วเนาะมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาผมได้นะครับผมก็จัดให้อย่างโปรเซตให้อย่างโปร แถม bar spin ไปหนึ่งดอก นะครับโอเค ก็อย่าลืมสับตะไคร้ไลค์แคร์ Rolls Channel นะเจอกันคลิปหน้า ฝากด้วยแก๊งๆ เสื้อ โร ก็พร้อมนะฝากด้วยแก๊งๆ เป็นไงครับชาวแก๊งไปแล้วนะไฟไบชุดผ้าแอนิมอลเย็ดเค พี่ชายไม่สะดวกออกกล้อง ออกแต่ส้นตีนไปแล้วกัน <laughs> เจอกันนะครับพี่ชาย
ครับผม
เฮ้ยขอบคุณมากพี่อ่ะละ bye bye ไปแล้ว พี่ชายไม่สะดวกออกกล้องวงการแอบเขาเรียกว่าอะไรนะแอบเมียซื้อจักรยาน BMX มันมีอยู่จริงนะครับน้องๆไม่ใช่แค่วงการรถซิ่งนะ ตังสดมาด้วยเป็นยังไง <laughs> โอ้ นี่ต้องถอดเป๊กถอดล้อให้เขาดูว่าควรต้องทำยังไงเนาะ ถ้าใครที่สะดวกมา รับที่บ้านที่ร้านผม ก็ ลุยเลยเว้ยก็ตัดค่าส่งไป500เนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโล BMX ถ้าใครงบไม่ถึงอย่างพี่เขาอยากปั่น BMX ปึ้มโล BMX ครับพร้อมจัดพร้อมเสิร์ฟคลิปรีวิวมีไปดูได้นะครับในช่องเลยขึ้นมาให้แล้วเนาะ โล BMX 15,900 นะครับผมมีระบบผ่อนด้วยแต่ย้ำผ่อนจบแล้วรับของเพราะว่าอะไร หนึ่งเลยกูไม่รู้จักมึง สองเลยกูไม่รู้มึงจะโกงกูหรือเปล่าแกกูมึงใครไอ้สัตว์มึงโกงกูได้อยู่แล้วใช่ไหม ส่งรถไปดาบกูขึ้นมาทำไงส่งแค่งวดเดียวอย่างเงี้ยเนาะ โอเคก็สำหรับคนที่เก็บตังค์ไม่อยู่แล้วกัน นะครับแก๊งๆแล้วก็เสื้อโลฝากด้วยนะครับโลแก๊งสตาร์เนาะลายใหม่ก็ใกล้จะหมดละ ไม่รู้ว่า limited หรือเปล่าก็ลองดู limited แต่มีตลอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคขอบคุณมาก กับคลิปประกอบรถครั้งนี้ ขอบคุณที่ดูจนถึงตอนนี้และท้ายคลิปก็สวัสดีครับแก๊งๆกูนัทโลไอศาสตร์